สวัสดีครับเมื่อนี้ผมนะครับ TUTA Farm สีผ้าพี่น้อง มาเบิงอ่าหญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับว่ามันเป็นจังไดนะครับ เมื่อผ่านไป สาม ปีแล้วนะครับ มันมีการแตกกอแตกนอแตกแหนงดีบอนะครับ ผมกสีผ้าพี่น้องนะครับ มาเบิงแล้วก็เรียนรู้ภายในคลิปนี้นะครับ ผมเมื่อเขาปลูกไปแล้วผ่านไปแล้ว สาม ปีนะครับพี่น้องเบิงครับมันก็ยังให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผมมีการแตกกอนะครับ แตกหน่อค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ผม นี่ครับพูดถึงว่าการแตกกอนะครับ แตกกอดีนะครับ แต่ว่าขนาดของใบนะครับมันก็จะน้อยลงนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปหลายๆนะครับเขาตัดหลายรุ่นมากเลยนะครับ ประมาณมากกว่า ยี่สิบ รุ่นแล้วนะครับ ผม นี่ครับมันก็ยังให้ผลผลิตดีนะครับ มันก็ยังได้ปริมาณหลายอยู่นะครับ ผม แล้วพี่น้องหลายคนนะครับคอมเมนต์มานะครับว่าคือทายแต่หญ้าให้เบิ่งแท้คือว่าทายวิธีการปลูกให้เบิ่งแน่นะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนเด้อครับว่าเขาปลูกครั้งนึงเนี่ยมันก็อยู่ได้ยาวๆนะครับเขาไม่ได้ปลูกทุกเดือนนะครับเขาปลูกอ่าหนึ่งครั้งใช่ไหมครับเขาก็สามารถเก็บเกี่ยวได้มากกว่า สาม ปีนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับสามปีแล้วนะครับ มันยังให้ผลผลิตดีอยู่นะครับแต่ว่ามันขี้ไล่อีหลีเขาค่อยโละปลูกใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเมื่อผ่านไป สาม ปีนะครับ มันยังให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ ผมก็เลยไม่มองว่าเขาไม่จำเป็นต้องปลูกใหม่นะครับ ผมเพราะว่าเมื่อ สาม ปีผ่านมานะครับผ่านไปแล้วนะครับ มันยังมีการแตกกอ แตกนอ แตกแหนงนะครับ แล้วก็ใบก็ยังได้ปริมาณหลายอยู่นะครับ มันก็คุ้มค่าในการตัดแต่ละรอบอยู่นะครับ ผมก็เลยมองว่า เฮาบ่ควรจะโละปลูกใหม่นะครับ ผมเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่าขันช่วงใดนะครับ ผมมีการปลูกเพิ่มนะครับ ผมก็จะอัพคลิปให้กับพี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าวิธีการปลูกจังใดนะครับ แต่ว่า ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็เคยอัพคลิปนะครับ วิธีการปลูกหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟหญ้านรกจักรพรรดิให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้องก็ลองอ่าเลื่อนเข้าไปคลิกในช่องผมนะครับ แล้วก็เลื่อนเข้าไปหาเบิ่งนะครับ วิธีการปลูกหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ว่ามันปลูกจังใดนะครับ จริงๆแล้วมันมีหลายวิธีด้วยกันนะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามแนะนำนะครับพี่น้องก็เอาความรู้สิ่งที่ผมแนะนำนะครับ ไปปรับนะครับ ไปประยุกต์ใส่ในสวนของพี่น้อง ในฟาร์มของพี่น้องให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ผมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิ้งหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ เมื่อผ่านไป สาม ปีแล้วนะครับ มันเป็นจังไดมันมีการแตกกอแตกนอแตกแหนงดีบอนะครับเดี๋ยวผมจะพี่ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ ผมนี่ครับ ผมใช้มือเปล่านะครับพี่น้องนี่ครับพี่ ลักษณะการแตกกอนะครับ ผมแตกกอก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วพี่น้องหลายคนถามว่ามันคายบอนะครับ ผมเมื่อผมสัมผัสด้วยมือเปล่านะครับ ใบมันนะครับค่อนข้างที่จะหยาๆนะครับ ผมใบมันค่อนข้างจะสากมือนะครับ ผมนี่ครับมันขับสีสากสากมือจากหน่อยนึงนะครับ ผม อ่าแล้วพี่น้องหลายคนถามว่ามีขนบอนะครับหญ้าสายพันธุ์นี้มีขนนะครับ แต่ว่าขนหน่อยๆนะครับกับขนบ่ได้หลายนะครับถามว่าขั้นค่ายบอนะครับสำหรับโตผมนะครับ ผมมองว่าบอขั้นค่ายนะครับบอขั้นค่ายป่านใดนะครับ อ่านี่ครับ นี่แหละครับเมื่อผ่านไปสามปีแล้วนะครับมันก็ยังให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็คุ้มค่านะครับในการตัดแต่ละรอบแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับคันพี่น้องมีการดูแลรักษาดีนะครับแน่นอนผลผลิตที่ได้นะครับมันก็ย่อมคุ้มค่านะครับแล้วก็ให้ปริมาณค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่านี่ครับพี่น้องเบิ้งครับ อ่า หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับสำหรับพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาเบิ้งนะครับผมกับ ผมกับฝากติดตามในเด้อครับเดี๋ยวผมมีคลิปอย่างมีติ๊กเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะอัพให้กับพี่น้องในเบิ้งในฟังนะครับแล้วก็เอาความรู้ตรงเนี้ยไปปรับใส่ไปประยุกต์ใส่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับผมโอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อที่นี่กันเด้อครับให้พี่น้องถือใจกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับขอบคุณครับ